ในพุทธศักราช 2360 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมีพระราชปุจฉาแด่สมเด็จพระสังฆราชและพระราชาคณะผู้ใหญ่ผู้น้อยว่า มีพระทัยปรารถนาจะใคร่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลให้มีผลวิเศษประเสริฐยิ่ง จะทรงบำเพ็ญพระราชกุศลใดจึงจะควร คณะสงฆ์ถวายวิสัชนาว่า แต่ก่อนสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้ากระทำสักการะบูชาพระศรีรัตนตรัยในวันวิสาขบูรณมีในวันขึ้น15ค่ำเดือน6เป็นวิสาขนักขัตฤกษ์ แต่พระราชพิธีนี้ขาดหายไปนานแล้ว ถ้าจะได้ทรงกระทำก็จะได้รับผลอานิสงส์มากอย่างที่ทรงพระราชประสงค์ เมื่อทรงสดับความที่ถวายพระพรแล้วทรงปิติโสมนัสโปรดให้กระทำพิธีวิสาขบูชาเป็นนักขัตฤกษ์ใหญ่ตั้งแต่วันขึ้น15ค่ำเดือน6ในพุทธศักราช 2360 ทรงรักษาอุโบสถศีลปรนนิบัติพระสงฆ์และปล่อยสัตว์3วัน ในส่วนของพระบรมราชวงศานุวงศ์ ข้าทูลละอองธุลีพระบาทให้รักษาอุโบสถศีล อาณาประชาราษฎร์โปรดให้ปฏิบัติตามความศรัทธา ทรงอาราธนาพระสงฆ์ในพระอารามหลวงฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกแสดงพระธรรมเทศนาแก่ราษฎร นอกจากนี้ ยังทรงพระราชศรัทธาพระราชทานเครื่องกันเทศของหลวงให้อำเภอกำนันป่าวร้องเตือนราษฎรไปรักษาศีลฟังธรรมเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโดยพร้อมเพรียงกัน และยังมีการซึ่งทรงพระราชดำริใหม่ คือโปรดให้ทำโคมตามประทีปแขวนตามพระอารามหลวงให้ข้าราชการทำพวงดอกไม้แขวนบูชาในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ภายหลังมีพระบรมวงศานุวงศ์ส่วนราชการทั้งฝ่ายทหารพลเรือนแข่งขันกันทำโคมเป็นตราประจำพระองค์ ตราประจำตำแหน่งอย่างวิจิตรสวยงามเพื่อรับพระราชทานรางวัล มีคำเรียกโคมในสมัยนั้นว่าโคมตราวิสาขบูชา เช่นในสมัยรัชกาลที่ 4 โคมตราวิสาขบูชาของสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ทำเป็นตราพระเกี้ยวยอดได้รับพระราชทานรางวัลที่ 1 โคมตราวิสาขบูชานี้เมื่อมีการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเป็นกระทรวงทบวงกรมแล้ว ยังรักษาประเพณีเชิญมาแขวนถวายเป็นพุทธบูชาที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามสืบมาจนปัจจุบัน